สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมบรรยากาศ ยามเย็นกันนะครับผม เราก็อยู่ที่ ทุ่งนานะครับ มาสะปลาครับมาวิดบ่อปลา อากาศก็หนาวครับ ลมทั้งวันเลย
แจ่วบีขม แจ่วบีปลา
กินปลากินพริกครับ
กินปลาครับ พุ่นปลาพุ่นพุ่นพุ่นปลา
นี่ครับ นี่ครับกินสดๆเลย
บ่สดครับปิ้งแล้ว
อืม
ย่างแล้ว
เสียอย่างเดียวหนาวปวด
เอา เอาลงกิน
เอาเลย
ปลามันใหญ่หย่อนเก็บตัวนี่
หนาวมากครับ ไปดูอันนั้นปลาไหลหรืองูก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ปลาไหลครับ หายไปแล้ว <laughs> มันลงมาแล้ว ยัง
ปลาหลายเลยนาย
เออเอาเลย
ปลาหลายว่ะ
แม่สิจับท่านบอมันสิบอมืดก่อนสิ
เมื่อจะเอาแต่ตัวใหญ่ๆ สุดพี่นอน
อืม
โอ้เสียดายพิษพิษเป่าเลย
มาช้าไป แมว
บ่
เอาแม่ มันติดลั่นตัวนี้
ว้า ว้ากระตาหัก
นี่แล้วก็เห็นมันตรงนึงนี่
ว้าว้าว้าเร็วสิล่ะ
เอาเนี่ยมาใช้ครู
เอาใส่คู่มาอยู่ได้มันรวยออกเอาใส่นั่นมา ถังถัง ถังโอ้ไอ้ถุงยาง
เดี๋ยวเอามาโอ้ตัวบอกยังไง นี่แหละเอามาหนึ่งเอาประท่าน
เออ ถุงยาง นั่นถุงแดงนะ โอ้ขาดถุงน้ำตา
ลงมาบางหนึ่งมันแล่นลงก่อน
จับบ่ทันได้นี่น้ำตัวนี้ลงอีกแล้ว
เนียน
โอ้ยเสียดายเนาะคันได้จับแต่เช้าคือสิม่วนคักเนาะปลาไหลนี่
<laughs>
อุ้ยนาย
เอ้าลงดิ มันเสือแล้ว
อ่ะถึง อ่า
โอ้ได้ต้มแล้วตัวนี้
อืม โอ้บักใหญ่
ว้าย มันแล่นขึ้นมาหากล้องเนาะ
เชื่อใคร
<laughs> โอ้เสียแต่มันหนาวโพด
หาเก็บเอาแต่ตัวใหญ่ๆมันแล้วก็ปล่อยน้ำลงไว้
ไว้ ย่ำแรงสิ
เบิ่งแน่ปลาเข็งแน่ เฮ้ยตัวหน่อยสิ
อืม
กินยำแหลงวะ
โอ้ยสมตบล่างฟ้าเลยว่ะ
พนักงานล้างปลา
บ่ได้แล้วติดลม
เนี่ยครับปลายสารบ้านน้องเพิ่ง
นี่ละ
ปลาดุกเด้อ
อุ้ยอ่ะ
เออนี่นี่
เอาไปเลี้ยงให้คุณไงวะนี่
ไงแล้ว มันกำลังเริ่มไงดิ
ปล่อยลอยลงได้เลย
เงียบ
เออเออ
เอาคู่ไหม
นี่นี่นี่
นี่นี่
ไปเลยไปเลย
โอ้ยสายบัวกัน
โอ้ยอาญา
มีแต่ห้างปลาดุกไงเนี่ย
ตัวใหญ่แต่มีนะ
สายบัว ไหน สายบัวนี่ไหม
เกียร์บน
ที่ได้พอโตเลย โอ้ตัวใหญ่ก็มี
โอ้ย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  ไปหรอไปหรอ
ที่เป่าเลยเนาะนายเนาะ
อืม
เลยจ้าแต่เห็นนะเบิ่งนายออกแม่ปีศาจเอาไปดูไง
ปลาเด็กโพด
อาเรียนรู้สึก บุกดึก
มันคาดที่หัว
อยู่ปลาดุกไง
นี่
เอาไปเบิ่งยูทูบไง
นี่เนาะ
เออปลาดุกเลย
อีล่ะ นี่เด้อปลาหมอบ้านเฮาเด้อปลาหมอครับปลาหมอ
ปลาหมอปลาพยาบาล
หรือว่าปลาคนป่วย
เฮ้ยปลาเปิดได้หลายดิ
โอ้ จับปลาเนี่ยกลางคืน
จับจะปลาดุกตัวใหญ่ดิได้มันอยู่น้ำบวกเลย
แล้วมอนนี่มันจะเอาไฟลงมาสิ
ยันแมนอยู่ โอ้โห กบอีกแล้ว กบกบครับ อย่า
อย่า
ได้อีกแล้วกบ
เออตัวใหญ่แท้ใช้คนกบมึงยังไง
พูด
พวกไปเอาให้พี่เนี่ยบ่ะ
ใหญ่รักกันมากอุ นี่ครับ
บอกไปครับคุณ
กบได้สามตัวล่ะ
จับไปเวียดนามมึงเก็บเรียบ
ขันจักใบสามนี่พอดีเนาะ
จับไปเวียดนี่เก็บเรียบ
โอ้บุงปลาดุก ไปไป ตัวใหญ่นี่ว่า โอ้มาเปิดอะไรในพี่เนี่ย เดี๋ยวจะเอาปลาดุกตัวนี้ก่อน มัดไว้ขึ้นเด้อใส่แล้ว เดี๋ยวให้เต้นออก เออ ได้แล้วมัน อย่านะอย่านะ
อ่ามันมันไปข้างเทิงหมดเลย
น้ำไหลมา
พูนพี่
ปล่อยมันไปตัวหน่อย เอาตัวไงเฮา โอ้ยหาบ่พอแล้ว ไม่มีดอก <laughs>
ไอ้เอาตัวนั้นไปให้พ่อตักเลย
เอายัง
มามาอยู่พี่นะ นี่ปลาดุกเลยเนี่ย
ว้า
ระวังมือระวังมือ
มันโหดโพด เยอะ โอ้ยดูคือเต็มเลยตัวนี้ อย่า อัญญะอัญญะ โอ้ยเอียนออก เปิดไฟรถจับปลาครับ มืดแล้ว <laughs> โอ้ยมองไม่เห็นครับ
มือข้างซ้ายมือข้างขวาตีน
แม่เบิ่งหัวมันมองนี่เบิ่งละ
แม่นกลุ่มยังไงปลาดุกปักจนกลุ่ม
ฮะ
ปลาดุกปักจนกลุ่มเหรอ
หัวแค่แล้วเหยียบ เฮ้ย
นี่ละ
ใช่เลย
คือจะปูอีกแล้ว
เออ ไม่มียังครับ
ประมาณไหนต้อย
เขาบอกว่าเขาเศร้าเอาแล้วจะของสาเขาว่า
โอ้ยคันแต่นี่แต่เสานั่นเนาะสูจะสิเอาไปใส่ใส่ดอก
ไปบ่ได้
อันนี้แต่เสานั่นเนาะนาย จะเอาไปไว้ไหนหมด
ว่าจะได้ปล่อยน้ำลงถึงในน้ำมันเลยได้นี่ปลา ปล่อยว่า โอ้ยจะน้ำไหลมันก็ยังไหลลอยๆอยู่แต่ตามน้ำน้ำส่วนมันสั้น
ตกเห็นเราครับผมจะจบ
ประมาณประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็เอาไปจากสามสิบ
ได้บ่ฮอดดอกไปยี่สิบ
เออ เอา
ปลาดุกได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นแหละมันหลายปวด แล้วพอใหญ่นี่โอ้อันตัวใหญ่อีหลีเนาะ
ที่ไหน
อยู่นี่แหละ
ไม่มีนะ
จับไปตัวแรกเลย
ในอีหลีเพราะว่าท้องตัวเต็มถังเลย
ทั้งหนึ่งทั้งสี
ทั้งสีนี่หว่า
ใส่มองล่างปลาดิ
นี่ดิ
ลงมาลงมาหน่อยนาย
โอ้ย
ลงเลยนายเบิ่งกัน
ทางเหนือ
ห้าคิดลมเลย ขาลอยเลย
แหงใส่บูดลุยลมอีกบน
ย่างกดหัวได้มีตัวหน่อย
นี่ว่าอีท้องรอมันสะอีนั่นมันหายเห่าพังหนึ่ง
สะมันมาแบบ ที่สามพันหาขายปลาดุกเด็ดทะเลฝรั่ง ปลาดุกเด็ดแปดพัน
ให้เจ้าของสะถังหนึ่งเลยเนี่ย
แล้วปลาคอ
สื่อสารหน่อยนี่นะ
อ่ะ
อืม
แต่ปลาคออีกลังหนึ่งสองลังหนึ่งลังกวน กำไรสวมหัวยืนมือตีลังกาสวม
ที่มีคนตาทัว
ถึงจะ
เบิ่ง นี่
อยู่ใต้เห็นบ่
บ่นี่เป็นเป็นตาน้ำลงไปข้างล่างเลยไหม อยู่นี่ไหม
ตาเสียงลูกตา
ต้องอยู่ในข้างในนี่แหละ ตาใหญ่
เอาเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว เดี๋ยวลูกหมาแล้ว
เอาทิศพ่อสถิตไป
เงี้ยเงี้ย เออปลาดุกเว้ย
ถือถือว่า ว่าจังได้ อ่ะเปิดวิเปิดวิดีโอให้เล่าแน่ วิดีโอคอให้เล่าเบิ่งแน่ลูกใส่ถังดิ
เออเออเออ
คอใส่ถัง
อันเนี้ยอันเนี้ย ใส่ใส่ใส่อย่าไปแย่มันอย่าไปแย่มัน
ไป
เออ
เอาปลาดุกใส่ถังเนาะ
ใส่ใส่ยังก็ปลาดุกใส่กระบะกันได้ตัว
เออ
ตาคอใส่ถัง
นี่คอไง
ผ่านถอยผ่าน
คนเคลียร์กับเคลียร์เด้เนาะ
อาเท้า
เหยียบข้าว
เบิ่งเบิ่งตัวใหญ่
มืดเอ้ยมืดมืดเอ้ยมืด
โอ้โห
ปลาดุกปลาดุก
ของมือกูอยู่ไหนล่ะลูก
ถุงมือถิ่มหมดแล้ว
ในถังในถังมีบอก
ในกับบ้านรถนั่นดิ
ทางไหน ก็โอ้โห
ถุงมือในกับบ้านรถพอทิมไปอันนึง
จับได้แล้วมันใส่กระตาเห็นหยังวะคือบ่ใส่ถังวะ
เออ
นี่หยัง ปลาใส่กับตาเราจะมาเทใส่ถัง
จบแล้วครับ ได้เปิดไฟรถจับปลา จับบ่หมดหรอกครับ เพราะว่ามันมืดก่อนเหลือ ปลาดุกเยอะแยะเลย เอาไว้จับ หน้าแล้งสงกรานต์อีกทีครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม ดูปลาไหลครับ สวัสดีครับ